น้องแมวมาร้องรอแล้ว รอน้องอันดา เงี้ยวเงี้ยวรอแล้วค่ะจะกินอาหารวันนี้ นี่ แล้วไล่จะได้กิน น้องนาเดียไปแล้ว เอาเรียงคิวมาแล้วหนึ่งอันนี้ยาย ถูเสาถูถูต้นไม้นะคะต้องเรียงคิวกันถูต้นไม้ ยายมาแล้ว คุณยายบอกว่าฉันไม่ถู ตอนเช้ามาเรียงคิวกันที่ต้นไม้นี้นะคะ วันนี้แดดออกจ้าเลยนะคะวันนี้ ยายคงจะคันมากน่าดูเลย ไปแล้วไปล้างอีกรอบหนึ่ง ออกไปแล้วไปแล้วเอาล้างอีกรอบหนึ่งอุ้ย คนสวยอาบทีเดียวก็สวยแล้ววะอาบสองรอบเลยคุณยายเรา คุณยายอาบสองรอบเลย โอ้ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เราจะไม่มีมีบอกให้น้องลงเล่นนะคะ อยู่ที่นี่ เพราะมันเป็นที่ชันเนาะ เราจะมีแต่น้ำสายยางให้น้องๆ ให้ยายๆอันนี้ยายสุด <laughs> โอ้ยยายเออฮึบยายฮึบออกกำลังกาย เออยายออกกำลังกายไม่ต้องถูแล้วนะ ไม่ต้องลงไปรอบสองแล้ว เอาไปซ้ายไปขวาเลยคุณยาย คุณยายไปซ้ายไปขวาแล้ว ไปเลยขึ้นพระเยอะยาย ยายเหมือนอึ่งมากเลยเว้ย ไปแล้วไปแล้วอันดายังไม่ได้ขึ้นมานะคะ ยายเหมือนอึ่งมาก ทางขึ้นพระใหญ่นะคะนี่ค่ะ ใครเอ่ยจะเป็นคิวต่อไป มันเดินมาแล้วนะคะ มองเห็นหรือเปล่าเนาะอยู่ไกลนะคะนี่ คิวต่อไปเป็นน้องปุ๊กกี้ นู่นเดินมาแล้ว อยู่ตรงนี้แหละเป็นคิวเป็นคิวนะคะทางชันไม่ควานเดินไม่รอด คิวต่อไปก็เริ่มมาคิวสาม หนูว่าปุ๊กกี้หายปุ๊กกี้หายแล้วเหลือแต่พ่อควาน โซนมากเลยปุ๊กกี้ต้องใส่เข้าไปหาน้องอันดา <laughs> โอ้ยหาย อ๋อไปเกาเกาเกา อืม โอ้ยหายแล้วดู ปุ๊กกี้ไปไหนเนาะอ้าวไปหาอันดา นู่น นู่นไปหาน้องอันดาแล้วนะคะปุกกี้ เอออันดาอยู่ข้างในนะคะปุกกี้เข้าไปหาอู้ไปขโมยญาติน้อง น้องชินกันนะคะกอดกันดมกันนะคะ จะได้ชิน
โอ้ยมามากินมา
จะได้ติดกัน
มาช่วย ดู
<coughs> ดูอันดา
ดู
<coughs> เจอมือน้อยๆ นู่น มือน้อยๆอันดา ไม่ต้องจกแล้วเขามาแล้วอันดาเอ้ย <coughs>
มามาไปมา
เป็นสะพานนะคะสะพานเดินดูวิวของเรานะคะ อยู่ตรงนี้ วันนี้บรรยากาศดีมากเลย แดดออกนะคะ คุณแม่ขาดูอะ สวยมากเลยนะคะ มาเที่ยวภูเก็ตได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เราไปเที่ยวภูเก็ตได้เลยเดี๋ยวเรากระดา ปุกกี้
เดี๋ยวมาอย่าไป
<coughs> โน่นนะคะอันดา ยังไม่ได้ขึ้นไปรอพ่อควาน ทีละรอบทีละคิว นุ่นยายทองจันทร์นะคะ ยืนอยู่ที่วิวสวยๆของเรานะคะนู่น อันนี้บ้านของพวกเรานะคะ ห่างไปแล้ว สังกะสีกับภู อยู่แบบธรรมชาติมากเลยอยู่ที่นี่
มาข้าวสารสีนี่จะได้
นี่นะคะ อันนี้ก็
เอาสู้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คันมากเลยน้องปุกกี้ เราจะไม่มีบ่อเราจะมีแต่ สายน้ำอย่างนี้อยู่ประจำจุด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 นะคะ กลางวันก็มีอีกจุดหนึ่งอันนี้ตอนเช้ากับตอนเย็น ตอนที่เราลงมาพักตอนเย็น นะคะคุณยายทองจันทร์ยืนรอรอคิวต่อไปนะคะ เยอะแยะเลย
อาจารย์ว่ามันเยอะก่อน มามา มา
คิวต่อไปอีก
อะไรมาเถอะ มา
น้องแซนดี้เริ่มมาแล้ว
ไอ้น้ำที่ ฮะฮะ ฮะ
นี่พ่อควาน พ่อควานอันดาก็ไปซ่อมเครื่อง อืม
หลายวันเนอะ
เออหลายควานนะคะ หลายควานพายซิโก้เอาไม่รู้ถืออะไรพลุงพลังนะคะ ปุ๊กกี้ ไก่นะคะไก่ อันนั้นก็น้องแซนดี้มาแล้วอู้พ่อควานโหดมากนะคะ ถอดเสื้อเลยวันนี้ สงสัยเมียไม่ได้ซักเสื้อให้วันนี้ สงสัยเมียไม่ได้ซักเสื้อผ้าให้นะคะ วันนี้ถอดเลยอาบน้ำพร้อมช้างพ่อควานบอก อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็น สะพานบุญให้ ช่องของเราด้วยนะคะ ครอบครัวของ น้องอันดากับน้องนาเดียนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ